โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ผมครับ โอเคครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้นัดอะไรกับเพื่อนนะ ก็คือตอนแรกผมไม่ได้นัดอะไรถ่ายคลิปเลยทุกแบบเพื่อนอยู่ดีก็มีคนนึงบอกว่าเออเล่นฟาร์มป่าเลย เล่นฟาร์มป่าให้หมด ผมก็บอกโอเคได้ ผมแล้วคราวนี้มันก็อยู่ดีก็เล่นฟาร์มป่าหมดเลย แล้วแบบผมก็คือบอกคนแบบ ผมบอกคนที่แบบ คือสี่คนมีอยู่สี่คนอ่ะ ผมให้มีเพื่อนอยู่คนนึง มีเพื่อนอยู่สี่คน แล้วก็ก็เล่นกันแล้วอยู่เดียวผมอาจจะเล่นป่าแล้วอยู่ดี ไม่รู้ใครคิดไอเดียมาปิ้ง เล่นเล่นฟาร์มป่าทั้งหมดเลยไหมผมบอกได้ โอเค แล้วคราวนี้ผมก็เลยเปิดศึกกับลิปโป้กันครับ เอาคลิปก่อนแล้วกัน คือยังไม่ได้ค่อยฟาร์มอะไรมากไงเออ อ่ะแล้วผมก็กลัวลิปโป้มันแบบเกม อาร์ วี ไงเออมันมันจะมาดักพุ่มหรือเปล่าวะผมก็เลยเรียกเพื่อน ไม่มีใครมาโอเค ulti มาพอดีฟึบเช็คในผมโอเคไม่มี เอานกเลยแล้วกัน <coughs> เอานกเสร็จ ตีนกไป ตีนกไป ตีนกไปปุ๊บปุ๊บเจอลิปโป้ทุกคนนึกว่าทำอะไรถอยเลยครับลิปโป้แบบจะโหดนะอ่าเพื่อนมาสัญชาตญาณของ อาร์ วี บวกครับ <coughs> บวกอย่างบวกครับจังหวะนี้บวกยับ โอเค บวกกันไปบวกกันมาไหนออกเซต item ไอเซน item นั้นมายัง โอเคแล้วก็ดูไปอืมลิปโป้โอเคโอเค ผมก็จะรู้ถ้าลิปโป้มันเดินทางเนี่ย ผมก็จะบอกเพื่อนว่าเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนลิปโป้กำลังขึ้นบนอะไรกำลังขึ้นไปหาเองอะไรแบบเนี้ยโอเคเพื่อนมา ตอนท่าทยานนาวีบวกครับอย่างวันนี้โอ้โหบวกกันยับเลย กดซุก skill เพื่อให้ได้ kill เรียบร้อยนี่ก็เกิดเปิดไปเลยเก้าหนึ่งนะครับ ทุกคนเออตอนนี้ผมก็บอกเอายอนเอายอน แล้วคราวนี้อยู่ดียอนมันหายไปไหน แล้วไบค์ก็มันจะเอาล่างใช่ไหมผมก็เลยบวกล่างครับนั่นนั่นผมเห็นยอนแล้วเอาเลยเอายอนครับจังหวะนี้โอเค ต่อไปได้คิวเลนครับฟุบฟุบค่าคิวเลนเอ้ยคิวเลนจะตายอีกนิดเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับตายแล้วโอเคแล้วก็มามามาเดินไป แล้วก็กดเราก็กดเพิ่มเลือดเราก็ตีมังกรเล็กก่อนผมบอกให้เพื่อนมาเอามังกรเล็กเพื่อนไม่เอาผมก็เลยเอาแทนเลยแบบอืมตีไปตีไปตีไป อ่า ก็ตีธรรมดาไปครับฟึบเรียบร้อย ผมก็จะมาเอานกต่อเอ้ยเห็นลิปโป้ดูเลือดแล้วดิจะเอานกเอาไงดีอ่ะจะกลับไม่อยากกลับบ้านอีกโอ้เพื่อนเราก็ใกล้จะมาทุกคนเห็นไหมเห็นไหมบาหมึกกำลังมาเห็นไหมผมก็เลย อืมเอาเลยนึกว่าฆ่าได้แน่นอนเฮือซีเบ้งแล้วกลับไปที่สามวิต่อโอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็เลเวลหกเหมือนเดิมนะครับรองเท้ามา item item นะมาเรียบร้อยออกขี้ครับออกขี้บอกเลยบันเทิงแน่นอน โอเคนะฟุบฟุบฟุบแล้วก็ไปไปไปเดินไปอืมอืมผมนึกว่า skill มันสามารถทะลุได้ไงผมก็เลยจะเอาแล้วคะแนนผมก็เลยเออให้เพื่อนไปเถอะเพื่อนเลือดสักขนาดนั้นจะตายแล้วเราก็เลยว้าไปปุ๊บเอ้ยไม่ใช่ว้าดิแบบเป็นการล่องหนแล้วผมก็หายอน ผมนึกว่ายอนอึ๊บไม่มีเอ้า โยนหายไปไหนสรุปโยนตายแล้วทุกคนดูศพมันอะโอ้โหโยนตายแล้ว ผมก็เอ้าโยน โอ้โหไม่บอกกันหน่อยเลย ก็คือใบอะไม่เขาไม่ได้มาเขาแบบเป็นคนแบบสุ่มมานะอีกสี่คนอะเป็นเพื่อนผมมีนาคอสมีด้วงมีปลาหมึกแล้วก็ผมนะใบอะเป็นแบบ แขกผู้รับเชิญผู้โชคดีนะทุกคน แล้วผมก็ดูคิดว่าไหนจะมาวะ แบบตอนตอนเริ่มเกมอะผมแบบบวกกันยับเลยเว้ยแบบเอาเอาบูเอาอะไรอะเออแล้วผมก็ลืมเออถ่ายคลิปดีกว่าเออใช่ใช่ใช่ถ่ายคลิปเลย แล้วคราวนี้ผมก็อืมเพื่อนเพื่อนดักเลยดักเลย เพื่อนแบบอืมตีป้อมดีกว่า แล้วคราวนี้เพื่อนก็มาเอายอนเลยเว้ย ตอนแรกจะตีป้อมแล้วเห็นยอนก็เลยแบบแบบเอายอนเลยเนี่ยเห็นลิปโป้อยู่แบบผมไม่ค่อยกล้าเลยตัวลิปโป้ฆ่าตอนนั้นไม่ค่อยกล้าและสะกิดหน่อยแล้วกันให้เพื่อนตีให้เพื่อนไปตีป้อมผมเห็นบัตเตอร์ไฟ สัญชาตญาณเอาครับบอกเลย พุ่งเข้าไปฟันปุ๊บแตกเรียบร้อย โอเค ผมก็แอบแอบอยากเอาลิปโป้อยู่นะทุกคนผมก็อยากเอาลิปโป้แต่แบบ เออมันก็ค่อนข้างที่จะเอาไม่ได้ผมก็เลยตีป้อมเลยตีป้อมแอบแอบไปปุ๊บเอาลิปโป้ได้แน่นอนปุ๊บโอ้โหแบบเพื่อนผมใจโคตรเยอะครับผมก็เอาผมเอายอนเลยโดนป้อมยิงแล้วไงฟุบฟุบเรียบร้อยตกแตกครับเพื่อนผมก็แตกครับแตกหมดทั้งทีมโอ้โหโอ้โหแตกหมดทั้งทีมครับดูเหลือด้วงตัวสุดท้ายแล้วนะ แบบเออทำไมด้วงแล้วก็มีคนก็บอกเออด้วงทำไมทำไมไม่เข้าผมก็เลยบอกด้วงตีป้อมให้ตายไปเลยแบบด้วงมันมีนาฬิกาไงทุกคนเออเห็นไหม แล้วคราวนี้เพื่อนผมบอกไม่ต้องหรอกเรามีแข็ง เอออะไรแบบเนี้ยผมก็เลยบอก เออมันน่าจะจุกได้แหละผมโอเคเจอลิปโป้เห็นไหมทุกคนอ่ะมันแข็งแล้วมันมันกำลังจุกเว้ย ผมบอกว่าไปตีป้อมให้ตายเลยเพราะเองมีนาฬิกามันบอกไงก็ตายอยู่ดีอะไรเออ แล้วคราวนี้อ่ะเห็นไหมมันก็เกิดมาแล้วทุกคนเพราะมันมีนาฬิกาเออ ผมก็เลยจะเอาบูแล้วแบบ ฟาร์มฟาร์มมันทั้งหมดอ่ะเออผมก็เลยไม่เอาดีกว่าเอาไม่เอาก็ได้ โอเคผมก็เลยเดินไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปุ๊บตีมังกรเล็กแน่นอนผมอะบอกเลย ผมได้มังกรอืมกดเลยครับ นี่กำลังเอามังกรอ่ะเอามังกรตัวนี้อือหือเอามังกร น่ะผม ไปไอไอเพื่อนผมอะบอกว่าค่อยค่อยเอาค่อยเอาผมก็เลยค่อยเอาเลย พอพอผมค่อยเอาเสร็จปุ๊บเขาบอกเลยไหมมาเอามังกรมาเอามังกร วัดผมผมก็เลยเอาเกือบยอเลยเอาเกือบยอเลยทุกคนแบบแตกเรียบร้อย ซีเบ้งถึงทึงเลยทุกคนโอ้โห แล้วผมก็เลยเฮ้ยทำไมไม่ไม่มาช่วยเอ้าก็บอกแล้วเอามังกรเลยแบบวัดโอ้โห ผมที่ปวดหัวเลยโอเคแล้วเขาก็แก้แค้นให้ผมครับบอกเลยโอ้โหจังฉากนี้แก้แค้นครับปลาหมึกโอ้โหตอนนี้ปลาหมึกดวลกับลิปโป้ครับโอ้โหจังหวะนี้เปิด skill ไปเร็วครับโอ้โหลิปโป้มีดูเลือดครับจังหวะนี้ลิปลิปโป้ดูเลือดหมดเรียบร้อยครับปลาหมึกซีเบ้งถึงถึงครับ แบบตอนนี้ก็เลยเริ่มท้อแล้วเฮ้ยแพ้หรือเปล่าวะ เฮ้ยต้องแบบมันแพ้แน่เลยแบบคีอะไรก็ยังไม่มาเลยโอ้ แบบเออลิปโป้ก็เหลาอะไรหมดแล้วอ่ะโอ้เอาไงดีวะเออผมก็เลยแบบ เพื่อนก็บอกอย่าไปยุ่งกับลิปโป้อย่าไปยุ่งกับลิปโป้ ไอไอปลาฉลามก็บอกให้ให้ฆ่าลิปโป้ผมก็อย่าไปยุ่งกับลิปโป้ผมก็เลยเชื่อเพื่อน เรียบร้อยตายต่อครับทุกคนเขาเอาในป้อมอ่ะคิดดู แบบยันยันในป้อมอ่ะโอ้โห โอ้โหจัดไป double kill โอ้โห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 ด้วงดูด้วงด้วงโอ้โหด้วงอย่างจูทุกคนดู จุกได้ไหมทุกคน เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยด้วง แล้วก็เพื่อนผมก็บอกเอ้ยแล้วเพื่อนปลาฉลามอ่ะเพื่อนไอ้เพื่อนอ่ะผมอ่ะก็บอกเอ้ยมันตีป้อมแตกแน่นอนในนาคอสมากันป้อมดิแล้วเพื่อนผมอ่ะก็บอกว่ามันไม่มีคีย์มันตีป้อมไม่ได้เออ แล้วก็นาคอสก็เลยเหลาป้อมเลยทุกคนจังหวะเนี้ยผมก็เลยไปฟาร์มเลย อ่าแล้วเลสมันหายเฉยทุกคนคิดดูเลสหายจบเลย อ่านาคอสบวกกับบัตเตอร์ไฟทุกคนเห็นใน map ไหมนั่นแหละลิปโป้โหมังกรโยนอะไร เหมือนมันโกรธไม่ใช่โอ้โหเรียบร้อยตาย โอเคนะต่อไปแล้วก็ แล้วก็เหมือนเดิมครับนี่ผมบอกให้เมาตัวนี้บอกให้เมาตัวนี้เว้ย ผมก็เลยฟืบบอกให้เมานี่ไม่เอาว่ะ สัญชาตญาณนาวีครับผมล้าได้ดูดูดูนี่ไงผมล้าได้ออกคีเลยทุกคนพอล้าได้ผมตอนแรกผมจะออกตอบโต้การโจมตีแต่บอก buff โจมตีจะดีกว่านะเวลาใช้ skill อะ คิวเลนมัน skill ค่อนข้างที่จะ reload ไวแล้วถ้าฆ่าได้มันก็จะ reload ใช่ไหมล่ะ เออผมก็เลย จะตีป้อมอะแต่ทุกคนดู ดูดิ creep เข้าอย่างช้า ผมก็เลยแบบอืมไปตรวจดูก่อนแล้วกันว่ามันมีคนมาไหมแล้วฉันเนี่ยจบได้จบได้ไหมทุกคนทุกคนดูนะฉากเนี่ยจะจบได้ไหมมาดูกัน มีมีคิวเลนมาด้วยคิวเลนปะทะคิวเลน จังหวะนี้โอ้โหเพื่อนถ่วงเวลาไว้จังหวะนี้แผนลอยป้อมมาแล้วครับจังหวะนี้มันค่อนข้างที่ไม่ได้ลอยนะ อ่าจังหวะนี้เข้าแล้วครับจะมาดิมาดิทุกคน อ่าคิวเลนมาผมก็เลย skill slap มาชุบปุ๊บจังหวะนี้ก็ชนะ